ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ นิววิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ผมดีดจบแล้วผมไปเลยได้ไหม เดี๋ยวพอผมดีดจบปุ๊บผมจะพาเข้าไปข้างใน บรรยากาศการตัดงานแล้วก็ปิดคลิป โอเคนะ 3 2 1ส่งท้ายอ่ะ ลาเฮ้ยคนไปแล้วผมร้องได้แล้วลา เนี่ย ผมอยากจะบอกนะจริงๆไอ้มันจะมีเด็กแบบเนี้ย แบบพี่ไปเฮียอะไรแล้วก็บิดมอไซค์กันอ่ะคือต้องฝากบอกด้วยไอ้น้องถ้าเพื่อนเองไปบอกว่ามาตะโกนหน้าบ้านพี่ไปอ่ะบอกด้วยมึงตะโกนอย่างเดียวมึงไม่ต้องซิ่งเดี๋ยวรถล้มขึ้นมามันจะเฮี้ยนหน้าบ้านไอ้ไปเปล่าๆขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกซ้อนสามเงี้ยก็เป็นห่วง อย่าซิ่งให้มากเข้าใจไหม กำลังจะร้องเพลงเลยกูลืมเนื้อเลยแม่งสะดุ้งเลยเมื่อกี้ ถ้าเน็ตอยู่ข้างในฮะเดี๋ยวพาไปหาอีกแป๊บหนึ่ง มาเรามาร้องเพลงกัน รัก รักเธอ ทำไมเสียงมันยากจังวะผมร้องเพลงไม่ได้อะ รักรักรักเอาลองแบบต่ำจัดเลย รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี กว่าชีวิตนี้ฉันมี กระตือรือ เฮ้ยขับดีๆนี่ต้องตะโกนสวนมัน เดี๋ยวรอดูกันรอดูไอ้แก๊งน้องๆใส่ซิ่งพวกนี้ดิ ไปแล้วไปแล้ว เป็นไงพอได้ปะ เอ้ยเสียงโทนเมื่อกี้ได้แล้วเนี่ยผมคิดไปเองหรือเปล่าวะเสียงมัน ขึ้นข้างขึ้นข้างแหลมป่าวะ รักต้องต่ำๆรักรักรักและ รัก รัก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  รักโอ้โหไม่ได้รักรัก รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ สิ่งเหล่านั้นเก็บไว้ข้างใน เธอได้ยินไหมคนดี อยากขอ ให้ความรู้สึกที่ฉันมี ส่งไปถึงเธอที่แสนดี กว่าช วิตนี้ฉันมีแต่ และสักวันจะไป นี่เป็นไงเสียงต่ำอะเนาะ อย่ายอพี่คือไม่เพราะก็บอกไม่เพราะพี่ไม่โกรธพี่ยังคิดว่ามันไม่เพราะมันคือเพี้ยน เสียงออกจะเพี้ยน ต่อมาเราจะเป็นเพลงแนวแบบ fingerstyle คือถ้าใครเกิดยุคผมนี่เคป๊อปมาแรกๆนี่ทุกคนรู้จักเพลงนี้แน่นอน มันมีเพลงมันมีนามว่า Lonely ไป3 2 1นี่ไอ้พวกเด็กแว้น พี่ทีปิดประตูให้หน่อยดิ น้องๆเขาแว้นกันแล้วตะโกน เดี๋ยวมันจะคว่ำหน้าบ้านเนาะ เดี๋ยวกีตาร์มันจะลอยหลอก Lonely ฮะ มันไม่มีเพลง
แบงค์ไปช่วยคนกัน
ใครเป็นไรอะ
รถตลอดทางเลยนะ
ชนตรงไหนอะ
ฝั่งนู้นก็มี
รถปอเต็กตึงไปแล้ว ถ้าปอเต็กตึงยังไม่ไปผมไปแต่ปอเต็กตึงไปแล้วผมไม่ต้องไปเดี๋ยวไปเป็นภาระเขา เดี๋ยวผมเอาคลิปลงเลยอะผมเคยช่วยชีวิตคนนะเว้ย กลับไปตอนนั้นไปเชียงใหม่แต่คลิปลง TikTok โดนคุมกำเนิด เพราะว่าติดเหลืองคือแม่งวันนั้นเว้ยเดี๋ยวเล่าก่อนที่เราจะไปเพลง Lonely โอเคอะ โอเคอะโอเคนะ ใช่ผมเคยคิดเสมอนะเว้ย เฮ้ยขอบคุณมากกำลังเมื่อกี้ผมอ่านแล้วแบบสุดยอดน้องอยู่ไหนวะ
พรุ่งนี้ติดบุกโบไปเลยของแบงค์เกิดจะยื่นไหมล่ะ
ของใคร
เผื่อไปถ่ายช่องเรา
อ๋อโอเค
ไปบุก
ได้ เดี๋ยวผมพกไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยโหขอบคุณมากแต่เขาไม่มีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังมีคนอีกมากมายที่คอยเป็นกำลังใจให้คนมากมายเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วใช่ผมเชื่อนะเพราะถ้าผมไปเปรียบเทียบเรื่องตัวเองกับเรื่องคนอื่นหรือมันไม่ต้องเกิดการเปรียบเทียบอะไรก็ตาม มันจะมีคนที่หนักกว่าเสมอแล้วก็มีคนที่เบากว่าเสมอ แต่ทางนี้ทางนั้นเราอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ย <coughs> กับกรอบความคิดตรงเนี้ยกับความรู้สึกอะไรต่างๆแม่งมีอย่างเดียวเว้ยอย่างเดียวเท่านั้นเลย หนึ่งถ้าเราคาดหวังแล้วได้สิ่งที่เราหวัง ทุกอย่างจบ กับสองเวลาแม่งคือตัวแปรสำคัญแต่ผมบอกตรงว่า เหี้ยอะไรวะใครมาไม่รู้อะ ใครมา นั่นแหละก็คือเวลาเวลาเท่านั้น เวลาเป็นสิ่งเดียว ที่แม่งสุดยอดที่สุดแล้วเวลา อย่างผมเคยเจอเรื่องเศร้าสุดในชีวิตผมอะ ผมขอคิดก่อนนะเรื่องเศร้าสุดในชีวิตผมก็คือ หมาตายหมาตัวแรก ชื่อว่าซารุคือแม่งอยู่กับผมมาครึ่งชีวิตเขาอายุ15ตอนนั้นผมอายุเกินครึ่งด้วย เขาอายุ <coughs> ประมาณ15ปีผมประมาณ21ใช่ผมประมาณอายุประมาณ21แล้วเขาตาย แล้วผมจำได้เลยว่าวันนั้นอะ ผมมาทำงาน YouTube แล้วแหละแล้วแบบ ผมบอกว่าผมอยากจะเอาหมาตัวเนี้ย ไปถ่ายงานรับปริญญากับผมมาก แต่แม่งดันตายก่อนงานรับปริญญาแค่แบบประมาณ 2-3 อาทิตย์มั้ง อันนั้นคือเรื่องเศร้าสุดในชีวิต แต่ทีเนี้ย เศร้าแม่งก็แบ่งได้หลายแบบอีกถูกป่ะ มันมีทั้งผิดหวังความรู้สึกอะไรต่างๆทั้งตัวเราก็ทำแล้ว คือแม่งเหี้ยพูดแล้วงงอะ 3,000 กว่าคนคือพูดตรงๆยิ่งพูดยิ่งงง คือมันไม่มีใครเข้าใจเราเว้ยนอกจากตัวเราเองแต่กำลังใจแม่งล้นเหลือคือผมแปลกมากผมเคยพูดกับตัวเองเหี้ยมึงน่า happy นะชีวิตมึงแม่ง ทำให้คนเป็นล้านรักมึงได้ แล้วผมก็รักทุกคนเหมือนกันนะ แต่กับอีกแค่คนคนเดียวผมไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ยมันเกิดพอมันเกิดการเปรียบเทียบปุ๊บ ผมจะ down แบบ down ชิบหายเลยแต่ก็มานั่งคิดไปคิดมา ทำอะไรได้ก็ถ้าแม่งไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้น
ไลฟ์สดปะเนี่ย
ฮะไลฟ์สดเนี่ย
ลุงมาอธิบาย
ไม่รู้กูพูดอะไรก็ไม่รู้คนพิมพ์ให้กำลังใจมา
แล้วเธอก็เดิน
เธอก็เดิน พอไอ้เหี้ยเราเลิกพูดเรื่องนี้
พูดทำไม
ไม่กูไม่ได้พูดอะไรกูแค่บอกเขาเฉยๆแง่คิดใครวะน่ะ
โอเค
เอาเอิงมาแล้วเหรอ เอ้ยเอิงขับรถใครวะน่ะ เอาเหรอ
หิวข้าวกินข้าวไหม
เองมาละ ไปดิเดี๋ยวไป
กินข้าวกัน
วนอยู่ประมาณ5 รอบแล้วอะ ไอ้คันเนี้ย นั่นแหละ SPD เข้าไปข้างในเองมาแล้วเองเพิ่งมา พรุ่งนี้วันเกิดอวยพรเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ โอเคงั้นก่อนที่เรา จะอันนี้อองตองเขาอยู่กับครอบครัวเดี๋ยวผมไปอองตองกลัวผมเพราะอองตองชอบทำหน้า แล้วผมก็จะพยายาม แม่งลองจากเลย อะไรนะ
เบาอะไรเลย
เนี่ยแล้วดูดิระหว่างที่ผมไลฟ์ เหมือนมึงเป็นโยมบาลมารอเก็บชีวิตกูอะ มึงเอาไปเลยเอาวิญญาณกูไปเลยกูขายให้20 บาท นี่เรามาดีดเพลงกีตาร์ดีกว่า ละเอ้ยเมื่อกี้ผมบอกผมจะร้อง Lonely เอ้ยผมจะดีด Lonely แบบ fingerstyle ให้ฟังนี่เอ้ยไอ้นี่มันหน้าเหมือนใครอะทุกคน
ไม่ไหว
เฮ้ยกูเคยบอกว่ามึงหน้าเหมือนใครปะ เออเหมือนจิ้งหรีดใช่หัวแดงแต่เนี่ยสุดยอดไอ้ญาติเด็กบ้านของพี่
สงสัย
เอาเพลง Lonely นะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะโอเคอะ เอา3 2 1
ขอเพลงประจำตัวได้ไหม
เดี๋ยวดีด ตื้อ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 
ตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรวะทวีวัฒนาป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ อุชิเป่งขอใหม่อีกนิดนึง
แผ่นดิน
เอ้ยเล็บเป็นอะไรเนี่ยเอาใหม่3 2 1เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่มีสมาธิเล่นเลยวะ ขอแก้ตัวทีนึงขอแก้ตัว
จะมีแหละเสียงเนี่ย
ขอแก้ตัวทีนึง นี่ตอนนี้ครับสภาพการทำงาน ผู้คนเริ่มเดินออกมา ผู้คน <laughs> ย่างอย่างทันผู้คนเริ่มเดินออกมา พักเหรอวะพักเบรกเหรอ คลิปอาทิตย์นี้มันป่ะวะมานี่
ไม่บอกก็รู้ว่าเธอ
เธอ
น่ะเปลี่ยน
ไป
นายมีชู้นายรู้ไหม
โอ้ยไม่ใช่
มึงร้องเหี้ยอะไรเนี่ย มึงร้องเหี้ยกูไลฟ์สดอยู่เฮ้ยขอโทษ ไม่มีอะไม่มีไม่รู้ไม่มีด้วยไม่กูหมายถึงเดี๋ยวหน้ามึงก็หล่าหรอก นี่ฮะพลตัดต่อของ SPD
ต่อหน้าเป็นแฟนของฉันเอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
เฮียนี่ย้ำเก่งไอ้สัสเนี่ยเดี๋ยวกูย้ำแม่งเลย
ตายก็ตายไปแล้ว
เอ้ยคอร์ดเป็นไงวะ หากจะตายก็ตายไปแล้ว กูตายเลยแล้วกัน
ก็เจอมาแล้ว
ไม่ใช่ นี่ไงเอาเพลง ลา
อ๋อทนได้ทุกที
ทนได้กูร้องไม่เป็น
เอานี่ดีกว่ารักเธอจนหมด
เก็บรักฉันไว้แต่ใจเธออ่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ มันเป็นร้องกูร้องเพลงเฉยๆ เหตุว่ากันไว้คนเดียวเธออ่อนอาเหมอกีลาตู้ โอ้
ใจ
โอ้ อาเหมอกีลาตู้ โอ้ คือผมโคตรชอบเขาอะ คือไอ้อาเหมอกีลาตู้อะ
เกินไป
ไอ้
แล้วไม่ชอบใคร
มึงตัดงานเยอะแหละกูเข้าใจเครียดเอาเลยเต็มที่
ฉันรอเธอ
มึงยี่อะไรมั่วซั่วเต่าถุยเดี๋ยวคนเข้าใจผิด
เธอนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร
เอามึงเอาวะเดี๋ยวเล่นกีตาร์ คือมันคิดว่าผมจะเล่นกีตาร์เพลงพวกนี้เป็นไง ลานั่นขึ้นเห็ด <laughs> ร้องผิด ลา
จนมาเห็นกับตา
กวยบากคนสวยจัง มันเอาเรายาปา เดี๋ยว มันร้องไงวะลา มันต้องขึ้นเห็ด เห็ดโคนหรือว่าเห็ดฟาง แต่ลามันไปทำชีส เพื่อนมาทีนี้ฮากันกักเลยนะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเล่นโรลลี่ไปแล้วเล่นไปหลายเพลงแล้วนะ ใช่ไหม ลาไม่ได้อะดิผมร้องไม่เป็น ไอ้หนูสวัสดี 3,000 กว่าคนแล้วก็บวกกับหนูตัวเล็กๆน้อยๆที่ชอบพิมพ์มาถามนะว่า ไปไหน ยะไปไหน เขาไปไลฟ์สดที่ช่องยูมิล่าตอน ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็คงเตรียมงานอยู่ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเขาโอเคนะครับทุกคน โอเคนะ พอแล้วนะ เอาเพื่อนๆมาไลฟ์ก่อนตอนนี้เขาทำงานแล้วเขาเริ่มโยกของผมก็นั่งเล่นกีตาร์ต่อไป เฮ้ยแต่วันนี้ผมไลฟ์นานนะ ขอบคุณทุกคนนะโอ้โห 300,000 หัวใจเอ้าไหนรัวหัวใจให้ผมหน่อยสิเฮ้ยแต่วันนี้คนเปย์เยอะมากเลย ใครที่กด donate มาก็กราบขอบพระคุณนะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะ เดี๋ยว หาคีย์เสียงกัน
ของเงือกทองเลย
เงือกทองร้องไงวะ
1,000 กิโล
เอ้ามาดีบคอร์ดมาก็เดี๋ยวร้องได้นะ 1,000 กิโล ถ้า 1,000 ตัน เท่ากับ1 ตัน ขอซ้อนซ้ำๆ
ไปพงศิษฐ์ได้ไง
คนละเพลงเหรอ คนละเพลงเหรอ
ไปพงศิษฐ์ละ
1,000 กิโลไปแล้วนะพี่แบงค์ถ้าพี่แบงค์ หนูจะเลิกอะไรนะเลิกอะไรเลิกกั้นหายใจเอาเลิกกั้นหายใจซะไอ้หนู ใช่ดีแล้วไม่งั้นเดี๋ยวหนูตายนะ
ทำแบบไอ้พี่ทหารน่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ดู
ถ้าวิดพื้น ตบมือครบ20 ครั้งหนูจะเลิกบุหรี่
เอ้ยกูทำได้นะ
เคยนะ
เนี่ยเอ็นฉีกอยู่กูก็พร้อมทำ
ขอมาขอ
ไปแล้วนะใครเฮ้ยใครไปไหนพักผ่อนไปกินข้าวใช่ไหมวันนี้วันอะไรวะ
วันพฤหัส
พรุ่งนี้ถ้าใครมีเรียนก็ตั้งใจเรียนเอ้ยขอบคุณมากน้องทิกเกอร์น้องไทเกอร์น้องเอ็กกิตวันอะไรวัดเนี่ยขอบคุณมากไม่ต้อง donate เยอะไอ้หนุ่ม เก็บไว้เก็บไว้ เก็บตังค์ไว้รอกินของดีที่พี่ทำดีกว่า
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอ
เธอใจ เธอก่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่
พี่เป้าเนี่ย
เอาเพลงเก็บรักฉันไว้จนเดิมเธออ่อน
คนละ
ลา
คนละทางกันแล้ว
กูร้องมั่วกูร้องไม่เป็นกูเป็นแต่เพลงนี้ของเขาอะ เคยใครน่าจะฟังทันในพวกวัยรุ่นสมัยผมนะมันจะต้องเล่นเพลงนี้ได้กีตาร์นี่เพลงครูเลย เอ้ย เฮ้ยมันดีเหรอ เฮ้ยกูดีดไม่ได้แล้ว เฮ้ย มันจากมา เฮ้ย กูดีดไม่ได้แล้ว อ๋อได้แล้ว ใครเนาะใครจะไม่เรา ตื้อตื้อทันนะมันชื่อเพลงว่าพระเอกอะเนาะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ